สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมนะครับ Doi Matters นะครับผมวันนี้เรามาเดินป่านะครับเช่นเคยนะครับ ก็มาทำที่พักนะครับ อ่าไว้สำหรับนอนนะครับ ก็ทำได้นิดหนึ่งแล้วนะครับผมนี่ เลยนิดหนึ่งฮะที่ยังไม่เสร็จนะฮะ อืมก็ในป่านี่ก็อากาศดีนะครับผม เมื่อกี้ได้ยินเสียงชะนีร้องด้วยนะครับฝั่งโน้นนะฮะนี่ ฝั่งโน้นมันจะมีชะนีอยู่ฝูงหนึ่งนะฮะ ร้องตอนเช้าๆมันจะร้องอย่างนี้นะครับ ชะนี โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับผม เดี๋ยวเราจะ กางผ้าใบไว้ข้างบนนะฮะ ก็แน่นอยู่นะครับ ก็พอนอนได้ครับชั่วคราวเฉยๆ โอเคเดี๋ยวเรากางผ้าใบต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็นี่ครับ อ่า กางไอตัวผ้าใบนะครับยังไม่เสร็จนะครับเหลือนิดนึงเดี๋ยวเราดึงเอาเชือกมาดึงใส่ตรง ตรงต้นไม้นี่ทีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ก็บรรยากาศดีนะตรงเนี้ย เราก็ก่อไฟนะครับ ไฟมันติดดีมากเลยเห็นไหม ลมแรงนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่า แรงแล้วก็พัดเอาใบไม้ตกลงเนี่ยตรงตรงนี้ ตรงผ้าใบเรานะฮะ แต่ว่าฝนไม่ตกนะผม ไฟติดดีมากครับ เราจะผิงไฟสักครู่อยู่นะครับ ก็ ไม่ได้หนาวมากนะครับ ไม่ได้หนาว รู้สึกว่า <coughs> ผิงไฟจนมันร้อนนะตอนนี้ครับ อ่า นี่ก็ที่นอนเรานะครับ กับไฟนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมไปหาฟืนจากตรงนี้เนาะหาฟืนแล้วก็มาก่อไฟนะครับ ให้ไฟมันลุกนะฮะ ไม้แห้งเยอะนะครับแถวเนี้ย แล้วก็หาฟืนง่ายดีนะครับผม แล้วก็ฝนไม่ตกเลยนะฮะ ถือว่า ดีนะครับผม ฝนไม่ตกแล้วก็หาฟืนง่ายนะฮะ ต้นไม้ใหญ่เยอะนะฮะ ต้นไม้ใหญ่สูงใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวมาเดิน ตรงนี้เนี่ยนะฮะ สอดส่องไฟ นี่เราเจองูเขียวนะฮะเห็นไหม อืมอันตรายมากเลยนะฮะเวลาเราเดินป่าเราต้องระวังนะฮะ เนี่ย แต่ว่ามันเป็น งูเขียวตัวเล็กๆนะฮะ แต่ว่ามันมันก็มีมีพิษนะฮะงูเขียวหางไหม้นะฮะน่าจะใช่นะ ดูดูดู อืมเดี๋ยวเดี๋ยว หัวมันอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรากลัวนะฮะเรากลัวนี่นี่เห็นไหม อ่า มันดึกแล้วนะฮะอาจจะ เจอพวก สัตว์หากินตอนกลางคืนนะฮะออกมาได้นะฮะ ก็ต้องระวังนะฮะ เอ่อถ้ามาเดินป่านะฮะ ว่าสัตว์พวกนี้มันอันตรายมากนะครับผม พวกงูพวกอะไรพวกนี้นะฮะ มันออกมาตอนกลางคืนได้นะฮะ ก็ควรจะก่อไฟไว้นะฮะทางที่ดีที่สุดนะฮะ ครับตอนนี้เราเจอผีเสื้อกลางคืนนะครับผมเห็นไหม สีมันออกสีฟ้าๆเห็นไหมฮะสวยมากเลย อืม นี่นะฮะ อืมฮึ ครับตอนนี้ก็ ดึกมากแล้วนะครับผม แต่เรายังไม่นอนนะฮะ ยังผิงไฟอยู่เลยนะครับผม ก็ในป่านี่มันเงียบดีนะครับผม เงียบสงบดีนะครับ ก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะฮะในการเดินป่า นอนป่านะครับผม ก็ เพื่อนๆถ้าใคร จะมาเดินป่าก็ควรที่จะก่อไฟอย่างเงี้ยนะมันสามารถที่จะไล่พวกแมลง แล้วก็สัตว์ที่อันตรายได้นะครับผม ควันมันนะฮะมันจะไล่ได้ไล่สัตว์สัตว์อันตรายได้นะครับผม แต่ว่าควันมันเข้าตาผมตอนนี้ <coughs> นะครับ บรรยากาศณตอนนี้นะครับ ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับตอนนี้ครับ ก็ ยังไม่นอนนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมก็จะนอนแล้วนะฮะ ก็มาป่าคนเดียวอย่างนี้มันก็เสียวๆอยู่นะฮะ <laughs> ก็ เสียวๆเนาะมาคนเดียวมัน มันมีเรื่องเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับ ความเชื่อของคนกะเหรี่ยงนะฮะสมัยก่อน เกี่ยวกับ คนที่เขา เพิ่งตายใหม่ๆนะครับผม อืมมันวิญญาณเขายัง ไม่ไปผุดไปเกิดนะฮะแล้วก็ อ่าถ้าวันดีคืนดี ใครที่ผ่านเข้ามาแถวนั้นนะฮะที่ ที่ที่เก่าที่เขาเคยมาหรือว่าที่ที่เก่าที่เขาเคย ชอบนะครับ อาจจะปรากฏ เป็นวิญญาณให้เห็นได้นะครับ ซึ่งเรื่องเล่าอย่างเงี้ยนะครับผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยฮะ อ่าชาวกะเหรี่ยงเรียกสิ่งนี้ว่า อ่าเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับว่าตาทอปลาเนาะตาทอปลาเขาเรียกอย่างนั้นเนาะมันเหมือนก็วิญญาณมาปรากฏให้เห็นอย่างเงี้ยฮะ เล่าไปก็รู้สึกว่าขนลุกเนาะมัน <laughs> รู้สึก พัดลมพัดมาด้วยมันรู้สึกว่ากลัวๆนิดๆนะฮะ แต่ว่าก็ อ่าถ้าอยู่ในชุมชนของคนกะเหรี่ยงนะฮะก็จะได้ยินเรื่องเล่าอย่างเงี้ยฮะ บ่อยๆนะฮะเกี่ยวกับอ่าคนตายนะฮะ อืม แต่ว่า มันก็เป็นความเชื่อของเขาเนาะที่ อ่าเขาเชื่ออย่างนั้นนะฮะก็คล้ายๆกับความเชื่อของคนไทยนะฮะ ที่วิญญาณไม่ไปผุดไปเกิดนะฮะ มันก็จะ วนเวียนอยู่แถวที่เขาชอบเขาเคยไปอย่างเงี้ยแถวบ้านแถวอย่างเงี้ย ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะ อืม ที่จริงมันมีเรื่องเล่า ทำนองนี้เยอะนะครับ ของคนกะเหรี่ยงนะฮะ แล้วก็เรื่องเล่าอีกอย่างนะที่ผมได้ยินตอนเด็กๆนะผม มันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีเขาเรียกว่าผีหรือเปล่าไม่รู้อะผี ภาษากะเหรี่ยงเขามันชื่อว่าปอมีปอเธอเนาะมันเป็นภาษากะเหรี่ยงนะฮะ มันชอบอ่า ลักพาตัวเด็กๆนะฮะ จากในหมู่บ้านหรือว่า อ่าถ้าคนเดินป่าอะไรเงี้ยเด็กๆอ่าไปเดินป่าอย่างเงี้ยครับมันจะชอบลักพาตัวเด็ก จากอ่าพ่อแม่นะครับ ซึ่งมันเป็น อะไรที่เล่ามาตั้งแต่เด็กๆเลยฮะ แล้วก็ได้ยินมาถึงปัจจุบันนะครับผม อ่าเวลาเด็กดื้อนะฮะเขาจะชอบบอกว่าเดี๋ยวจะโดนปอมีปอเธอ จับตัวไปนะประมาณนี้ ซึ่งเรื่องเล่ามันเยอะมากนะผมเรื่องเล่าเกี่ยวกับ นี่อะไรพวกนี้นะฮะ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะผมถ้า มีอะไร มาเล่าให้ฟังใหม่ๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวสักครู่ใหญ่ๆผมก็จะหลับแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะหลับแล้วนะฮะก็เพราะว่ามันดึกแล้วตอนนี้ อ่าง่วงแล้ว ก็ขอให้ทุกคนนะฮะหลับฝันดีนะผมก็คืนนี้ก็ จะหลับแล้ว เวลามันกี่โมงแล้วเนี่ย เอ่อจะเที่ยงคืนแล้วนะผม โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะผม ฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะผม ครับตอนนี้เราก็ตื่น มาแล้วนะครับ <coughs> ครับตอนนี้เราก็ ตื่นเช้ามาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงชะนีร้องนะฮะ ฝั่งโน่นนะฮะ เสียงดังมากครับ ก็ตอนนี้ก็ตีห้าจะหกโมงเช้าแล้วนะครับ อืม ก็ยังมืดๆอยู่นะยังสว่างไม่ดีนะฮะ คือนอนตรงนี้มันไม่มียุงนะนอนตรงเนี้ย อืมมันก็ไม่ มันก็แล้วก็ไม่เย็นด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บ อืมเราไม่ก่อไฟแล้วนะฮะเดี๋ยวเช้านี้เราก็จะเก็บตรงนี้เราก็จะกลับแล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะฮะเราจะ เก็บผ้าใบนะฮะแล้วก็เก็บตรงนี้นะ ครับตอนนี้เราก็เก็บผ้าใบเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็เก็บอุปกรณ์อ่าของเราเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ <coughs> ถ้าใครชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะ กดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับผม โอเคครับ พบกันใหม่กับ Doi Matters ครับผม บ๊ายบายครับ